สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ พี่น้องทุกคนครับ วันนี้วันดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับ มีสิ่งดีๆมาแนะนำนะครับ สำหรับวันนี้ก็คือรูปหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ สร้างเมื่อปีประมาณพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ ออกที่วัดอินทรารามนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ก็เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ ก็เกจิที่มาร่วมปลุกเสกในยุคนั้นก็เยอะแยะมากมายนะครับ รวมทั้งหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีด้วยนะครับผม สร้างด้วยกันสองเนื้อด้วยกันนะครับ คือสร้างด้วยกันสองพิมพ์ด้วยกันครับ คือพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กก็จะหา สร้างน้อยหน่อยนะครับ ส่วนพิมพ์ใหญ่ก็ ก็จะ สร้างเยอะหน่อยนะครับ เป็นโลหะผสมนะครับ นี่คือเป็น ใต้ ทรงนั่งฐานนั่งนะครับ ขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พิมพ์ใหญ่ก็จะ ตรงฐานด้านหน้าก็จะกว้างประมาณ หนึ่งจุดสอง เซนนะครับ แล้วก็ลึกจากด้านหน้าไปด้านหลังก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนนะครับ ส่วนสูงก็ประมาณ จากฐานถึงหมวกท่านเลยนะครับเนี่ย ถึงเศียรท่านก็ประมาณ สามจุดเจ็ด เซนนะครับ พิธีดีครับ องค์สมเด็จพระเจ้าตากสิน สำหรับ ท่านที่ชอบ ศรัทธาในตัวองค์สมเด็จนะครับ พบเจอที่ไหนก็เช่าบูชาได้ครับ ดูสิครับ สวยไหมครับ มือท่านนะครับ ตรงแขนซ้ายขวานะครับ ดูแกะ ออกแบบได้สวยงามครับ เนี่ยตรงซอกนะครับ น่าจะมีทองโลหะทองคำผสมด้วยครับเนี่ย ผมส่องทีไร สะดุดตาทุกทีครับ ไม่เบื่อครับส่องทีไรไม่มีเบื่อนะครับ ชอบครับ ผมศรัทธาในตัวท่านนะครับ ทุกวันนี้ก็หาเจอได้ยากแล้วนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ถ้าใครไปพบไปเจอนะครับ ถ้าท่านศรัทธานะครับ ก็เช่าบูชากันมาบูชาขึ้นคอได้นะครับ สวยงามครับ โลหะ โลหะผสมครับเนี่ย ดูสิครับ ผิวแห้ง ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า แล้วนะครับ สี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ผิวแห้งเลยครับ ดูสิครับ ออกแบบได้สวยงาม ผิวแห้ง พบเจออย่างเงี้ย บูชาขึ้นคอได้เลยดูครับ ตรงไหล่แขนซ้ายท่านครับ นะครับ หน้าตาท่านครับ ซอกคอครับ ตรงหมวกท่านด้วยครับ ดูสังเกตให้ดีครับ เพื่อได้ไปพบไปเจอกันนะครับ ด้านซ้ายของท่านนะครับ นะครับ ตรงคอด้านหลังครับ ผิวพรรณสวยงามครับ ดูดิครับริ้วรอยสวยไหมครับ โลหะผสมนะครับ ออกแบบได้สวยงามดูฐานครับฐานฐานของท่านนะครับ ฐานด้านซ้ายนะครับ สวยงามครับสวยงามดูแล้วขมังเวทครับ ดูแล้วชอบดูไม่เบื่อนะครับ องค์สมเด็จพระเจ้าตาก วัดอินทรารามปีหนึ่งห้าครับ เกจิร่วมยุคปลุกเสกเยอะแยะมากมายครับรวมทั้ง หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีด้วยนะครับ เป็นองค์สมเด็จอีก พิมพ์หนึ่งนะครับ ที่น่าบูชาขึ้นคอติดตัวนะครับ สำหรับท่านที่ศรัทธาในองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ดูด้านหลังครับดูครับ น้ำทองกระจายนะครับโลหะทองคำนี่ครับ ดูแล้วไม่เบื่อนะครับเข้ากล้องแล้วไม่เบื่อนะครับผิวแห้งนะครับดูด้านหลังฐานครับ ท่านที่ชอบนะครับ เจอเจอที่ไหนไม่ ไม่ควรพลาดนะครับดูที่ครับฐานด้านหลังครับ สวยงามครับสวยงามออกแบบได้ดีครับ ดูสิครับดูสิครับริ้วรอยครับริ้วรอยด้านหลังครับด้านขวาด้านหลังครับของท่านนะครับ สวยงามนะครับสวยงาม สมัยก่อนนะครับร่วมทำบุญกฐินผ้าป่านะครับองค์ใหญ่บูชาหนึ่งร้อยบาทครับผม ส่วนองค์เล็กบูชาทำบุญนะครับห้าสิบบาทนะครับ ออกในงานกฐินผ้าป่านะครับ หน่วยงานผ้าป่าสามัคคีครับ พิธีดีครับพิธีใหญ่ครับเจกินั่งร่วมปลุกเสก ในยุคนั้นก็เยอะแยะมากมายครับผม พิมพ์เล็กจะหา สร้างน้อยหน่อยนะครับหาเจอได้ยากหน่อยพิมพ์พิมพ์ใหญ่ทุกวันนี้ก็หาเจอได้ยากแล้วครับ เพราะว่าใครที่ศรัทธาเขาก็เก็บหมดบูชากันนะครับ ทุกวันนี้เกจิอาจารย์ก็ลดน้อยถอยลงครับผม ถ้าเราเจออย่างนี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับเก็บไว้บูชาได้ เมื่อเราศรัทธาแล้วนะครับ องค์สมเด็จนะครับดูครับผมตะแคงให้ดูครับผม ดูสิครับสวยไหมครับ โลหะนี่ดูไม่เบื่อครับ ยิ่งเข้ากล้องส่องดูก็ไม่เบื่อนะครับ ท่านที่ชอบนะครับผมขอแนะนำเลยครับเนี่ย องค์พระเจ้าตากสินวัดอินทารามปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ พิธีดีครับพิธีใหญ่ครับ น่าบูชาครับผม ส่วนราคานะครับ อยู่ที่ความพอใจนะครับคนเช่าคนบูชานะครับคนขายนะครับ เอาที่สบายใจกันนะครับ ไม่มีข้อยุตินะครับ ถูกแพงไม่ว่าอยู่ที่ความพอใจทั้งสองฝ่ายนะครับ ดูใต้ฐานครับเนี่ย ฐานด้านหน้านี่ครับด้านหน้าฐานด้านหน้ายาว หนึ่งจุดสอง เซนนะครับจากด้านหน้าลึกไปด้านหลังนะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ จาก ฐานล่างถึงเศียรท่านนี่นะครับถึงหมวกท่านนี่นะครับ สามจุดเจ็ด เซนนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชอบใครศรัทธานะครับองค์พระเจ้าตากสินปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับไม่ควรพลาดนะครับ ท้ายสุดสำหรับวันนี้นะครับ ก็ให้ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีเงินใช้กันนะครับ มีความสุขนะครับ โชคดีกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ